ส่งถึงนู่นพระรามสองอะ เราเพิ่งกลับมาจากพระรามสองอะ <coughs> เพิ่งกลับมาจากพระรามสองอะ แล้ววนกลับไปอะ เช้าแล้วอะกว่าจะกลับมารังสิตอีกรอบอะ คือพอวนกลับมาผ่านทองหล่อทองหล่อรังสิตอะ20 นาทีอะ แต่มันวนไปถึงแบบจะออกสมุทรสาครอะ โอ้ยชื่อหมู่บ้านดันคล้ายกัน คนเมาก็กดผิดอะ <laughs> โอ้ยชีวิต ใช่ค่ะแต่ว่ากลับกับจีนนะคะ ใช่กลับเช้าคือกลับตอนแรกอะมันจะกลับดึกนั่นแหละมันก็คือตี 4นั่นแหละแต่กว่าจะถึงบ้านอะเช้าใช้เวลา3 ชั่วโมง ยิ่งกว่ากลับจากพัทยา ไม่ได้ปักหมุดหมู่บ้านน้องไว้หรอใช้โทรศัพท์จีนค่ะหนูก็เลยต้อง search ใหม่ หลงทางเสียเวลา หลงเธอมันเสียใจ แล้วดูหนูเล่นอะเล่นกับเพื่อนอะจนได้แผล <laughs> แผลเต็มตัว นี่พี่กาดเขาทำแผลให้ เขามาบอกหนูว่า โอ้ยแค่นี้นิดเดียวพี่ยังเคยโดนฟันเลย ไอจีหันไปฮ่าพี่โดนฟันเหรอแล้วหนูเอ้ยขอบคุณค่ะ หนูหันไปถามพี่กาดโม้เปล่าทำเป็นหล่อแล้วอัน ดีเขาไม่ซัดเขาให้ จำไม่ได้นะคะจำได้เพราะว่าเพื่อนถ่ายคลิปไว้แล้วเพื่อนยืนขำ ไอเราก็เจอคนขี้โม้มาเยอะไงก็ติดละอุ้ยขอบคุณค่ะแต่เนี้ย แล้วเมื่อวานอะเนี่ยพกอันเนี้ยจะไปส่งให้แอดมินอะ ปรากฏว่า ร้านไม่มีซองให้หนู ไม่ขายแล้วก็พูดกับหนูไม่ดีด้วยหนูก็เลย ไม่เอาก็ได้เดินออกมาเดี๋ยววันนี้ไปส่งใหม่นะคะ <coughs> แล้วก็มีของพี่องค์ชายนะคะ เดี๋ยวต้องให้แม่บ้านรีดก่อนนะคะซักแล้วแต่ว่ารอแม่บ้านมารีดนะคะ สวัสดีค่ะพี่สมบูรณ์เป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหมคะ อาการดีขึ้นไหม เครียดมากมาเที่ยวทะเลไม่มีความสุขเลยทำไมคะคุณอาร์ตเมื่อขอบคุณครับ <laughs> อุ้ยพี่พุดเดิ้ลป้าเปลี่ยนชื่อนะเนี่ย บิ่มบีวันนี้ไปไหน หน้าไงพี่แล้วเดี๋ยว ถ้าใครเจอเราอายอีก เจอหน้าสดอีก โอ้ย วันนี้จะไปแบบสดๆ แต่จริงๆควรจะทาครีมกันแดดนะแต่ว่าลืมเอามา เขาบอกให้หัดทาบ้างเพราะว่าหนูเริ่มแบบว่า ดำ แต่หนูไม่ชอบทาปล่อยปูกี่ตัวปล่อย10ตัวค่ะ จริงอยากปล่อยมากกว่านี้นะแต่ว่าแบบพอ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันยากนะอีเชือกอะตัดเชือก แต่ถ้าว่างก็ปล่อยได้นะปล่อยทั้งวัน อุ้ยขอบคุณค่ะพี่เอ็มเอ็มอุ้ยตอนนี้หนูยังไม่ได้ PK นะเนี่ย พี่เก็บไว้มาผิดให้หนูตอนกลางคืนก็ได้ค่ะ3 ทุ่ม ตัดเชือกยากใช่ค่ะ ไม่งอนเลยค่ะไม่ได้งอน <coughs> ใครบอก ไม่มีอะไรเลยพี่ เมื่อตอนหนูนอนเขาก็ ยังโทรมาอีกเลยว่าเมาแล้ว ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันค่ะ ไปทำบุญมาหน้าตาแจ่มใส จริงหรือเปล่า นี่ขนาดฉันไป ตีมานะเนี่ยตื่นมาหน้าใสเลยเหรอ ล้างหน้ายังวันเนี้ยแต่แปรงฟันแล้ว อ๋อเวลารถขับผ่านมันจะมีเงาแล้วหนูตกใจคิดว่าจิ้งจก กลัวจิ้งจก ตกใจอ่ะ21ครับคือ สวยขึ้น ผมขอตัวได้ค่ะพี่สมบูรณ์บ๊ายบายค่ะ เสียงเป็นอะไร เสียงแหบใช่ไหมคะ ไม่มีน้ำกิน สีผมสวยเหรอพี่ดีดีเดี๋ยวจะไปเติมแล้วอ่ะโคนมันขึ้น เดี๋ยวจะทำสีใหม่ ทุกคนว่าทุกคนถามหน่อยสิ ทุกคนว่าหนูทำสีแบบประมาณเนี้ย หรือว่าทำสีแบบ อ่อนลงเอ้ยไม่ใช่เข้มขึ้นแบบกลับมาเข้มอะ กลับมาทำสีเข้มสีน้ำตาลเข้มเหมือนเดิม หรือสีแบบสีอ่อนอ่อนหรือเข้มดี ไม่เอาแบบไม่เอาสีแปลกๆเพราะว่ามันดูแลยาก สีนี้น่ารัก เออเขาบอกอ่อน มีคนบอกเข้มอ่ะ เข้มขึ้นนิด เออเข้มก็ดูแลง่ายดีเนาะเพราะว่าพอเวลาผมหนูอ่อนอะแล้วหนูแบบโคนขึ้นอะมันเห็นชัดเนาะ แต่ปกติเขาก็จะปล่อยให้โคนขึ้นถึงตรงนี้กันเลยนะ แต่หนูขึ้นเท่านี้แล้วหนูก็ เป็นโรคจิตอะ ไม่เอาดำเลยค่ะ ใช่ไหม ดำนี่เป็นสีที่จะไม่ทำเพราะมันจะทำสีอื่นไม่ได้อีกเลย เข้มดูผมไม่สีนะคะ แต่สีอ่อนก็น่าสว่างดีเนาะ เข้มสวยค่ะอ่ะโอเคกลับไปทำเข้มก็ได้ แต่ก็คงจะไม่ได้เข้มมากค่ะแค่หมายถึงว่า เข้มขึ้น ไม่สีมันแบบว่า สีมันเริ่มเฟดเฟดนิดนึง คำว่ารักไว้ เอาเธอไป ยังไม่ได้หวีผมเลยนะคะแต่ว่าดีนะคะที่แบบวันนี้ผมไม่ยุ่งนะคะ เข้มจะดูเด็กอ่อนจะดูสาวขึ้นเออจริงด้วย ก็ก่อนไป เดี๋ยวจะไปทำพรุ่งนี้เลย แอบค่ะพี่จะแอบมาดูน้องพีเคอยู่สปปเล่นติ๊กต็อกกันมาขอบคุณค่ะพี่เลซี่เดย์เจอกันนะคะ3 ทุ่มนะคะ จีนมาแล้วจีนมาแล้วเดี๋ยวจะไปละเพราะเดี๋ยวหนูต้องขับรถ
ไปค่ะ
ไหนทักทายหน่อยค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
หิวน้ำมากเลยอะไม่มีปะ
มี มีเยอะมาก ช่วงนี้มีเบียร์
คุยยากไม่คุยแล้วนะครับหล่อนอะไรอะ
อะไรอะ
ไม่เห็นไอ้คนนี้หล่อนคุยยากไม่คุยเลย ยังไม่ได้ทำอะไร
อะไรคุยยาก
ขอบคุณค่ะ รถจีนบอค่ะ ไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ยติ๊กต็อกมันใส่ปากให้วะเอาปากออกยังไงวะ
จริงเหรอ
ใช่ขนาดไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ไม่มีปาก
กดเฟซกดเฟซป่ะ
เอาออกไปดิ
คือมันคือผู้ที่ทำ TikTok ได้เก่งกว่ากูป่ะ
เออ
ไม่ถามกู
ไม่
เนี่ย
อยากมีปาก
ลิปสติก
นี่ปากจริงแล้ว
เออ
อุ๊ย ปากจริง <laughs> หน้าดูซีขึ้นยัง เออค่อยดูเป็นหน้าสดหน่อย เมื่อกี้ปากปลอมก็ว่าทำไมมันแบบดูเต็มจัง
สมมติกันนะ
คู่แข่งสวยมากครับผมตามคู่แข่งก่อนบอกว่า ฮะ ทำไมไม่ดื่มน้ำธรรมชาติตาช้าง ก็อยู่รถเพื่อนนะคะ
เอา พอได้น้ำมาเยอะเกินจากปั๊มค่ะ
โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราเจอกันนะคะวันนี้ตอน 3 ทุ่มนะคะ ไว้มาเจอกันนะคะอย่าลืมนะคะ คู่แข่งโหดเหรอ เริ่มกลัวละ
แล้วเรารู้อย่างว่าคือใคร
เออเขายอดฟอลเยอะมากเลย ได้ไม่เป็นไรเรามีพลังพี่ๆที่น่ารักกับทุกคน มั่วมั่วมั่ว